สวัสดีครับ เวิร์กช็อปนี้จะเป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการเรียนรู้basic การใช้ Golang นะครับ ตอนนี้เราได้ดาวน์โหลด source code ของเวิร์กช็อปของเราทั้งหมดลงมาที่เครื่องแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันกับจากการที่เรามาอธิบายว่าทำไม Google ถึงสร้างภาษา Go ขึ้นมานะครับ คือ Google เป็นบริษัทที่มีระบบที่ซับซ้อนมาก แต่ว่าระบบต่างๆของ Google เนี่ยยังคงจะต้องทำงานอย่างมีประสิทธิภาพครับ แล้วก็ใช้ Memory น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ และยังต้องทำงานแบบ concurrency ด้วย ดังนั้นเนี่ย engineer ของ Google ครับเมื่อก่อนเนี้ยเขาใช้ภาษาพวกที่มี performance สูงพวก C แล้วก็ C++ ทีนี้ C C++ อะไรพวกนี้ครับ มันมีปัญหาในเรื่องของ syntax ต่างๆครับที่มันแบบทำความเข้าใจยากทำให้มันเกิดการจัดการเกิดการดูแล source code เนี่ยได้ยาก ดังนั้นด้วยปัญหานี้ครับ Google ก็เลยมี engineer กลุ่มหนึ่งครับที่ออกแบบภาษาตัวใหม่ แล้วก็ตั้งชื่อภาษานี้ว่า Go ภาษา Go ครับเป็นภาษาที่ยังคงมีประสิทธิภาพสูงเหมือนกับภาษา C หรือว่าภาษา C++ แล้วเพิ่มการทำงานที่ตัว concurrency programming เข้าไปในตัวภาษาเลยนะครับ แล้วเวลาที่ build ออกมาก็ยังมี memory footprint ที่เล็กนะครับ มีตัวโปรแกรมที่เล็ก เหมาะกับการทำงานกับโปรเจกต์ที่มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ Google Engineer ครับได้ใส่ standard อะไรบางอย่างเข้าไปในภาษา Go ที่ทำให้ตัวภาษา Go เนี่ยมันสามารถทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับ และถูกบริหารจัดการในโครงการขนาดใหญ่ได้ อันนี้เป็นที่มาของภาษา Go ครับ ทีนี้ในส่วนของผมเองครับที่ผมเลือกภาษา Go เนี่ยมาใช้ในระบบตัว e-commerce ตัว marketing automation ตัวระบบคูปองต่างๆเนี่ยที่ผมทำเนี่ยก็เนื่องจากว่ามีเหตุผลอยู่ 6 ข้อครับ ข้อแรกเลยก็คือว่าภาษา Go เนี่ย support concurrency programming นะ built in มาในตัวภาษาเลย ถ้าเดี๋ยวเราจะได้ศึกษากันครับ เดี๋ยวเราจะได้ลอง run workshop กันว่าตัว concurrency programming ในภาษา Go เนี่ยมันทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับ อย่างที่ 2 ครับ คือตัวภาษา Go เนี่ยมันมีความเป็นที่นิยมใน community นะครับทำให้มีเอกสารมีdocument อะไรต่างๆ อยู่บนเว็บมาก มีตัวอย่างอยู่เยอะนะครับ มีหนังสืออยู่เยอะทำให้ทีมงานสามารถทำความเข้าใจได้ง่ายจากเอกสารที่มีครับ อย่างที่ 3 คือแน่นอนครับ ทุกวันนี้เรารันเป็น microservice ดังนั้นเนี่ยเซิร์ฟเวอร์เนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยมันจะมี service หลาย ๆ ตัวรันอยู่พร้อม ๆ กัน ดังนั้นเราต้องการภาษาที่เวลาที่ compile build แล้วรันแล้วเนี่ยมันใช้ memory น้อยนะครับ ซึ่งตัวภาษา Go เนี่ยมันใช้ memory น้อยตอนหนึ่งตัว executable ที่มันรันขึ้นมา อย่างที่ 4 static type ครับ static type หมายความว่ามันจะต้องเป็นภาษาที่ระบุ type ครับ เพื่อที่จะได้แบบว่าเวลาที่เราเขียนโปรแกรมกันเนี่ยมันจะได้ลดบั๊กลงนะครับ แล้วก็ ไม่เวลาที่เราต้องการตัวแปร type ไหนเนี่ยครับ เวลาที่มันผิด type ปุ๊บอยากจะให้มันตั้งแต่ compile แล้ว error ตั้งแต่ compile เลย ไม่ต้องไปเกิดปัญหาตอน run time อย่างที่ 5 คือ support interface แล้วก็ class นั่นก็คือว่าถ้ามัน support interface class เนี่ยมันจะ support เรื่องของ contract ระหว่าง interface กับ class นะครับ มันทำให้เราสามารถออกแบบโปรแกรมได้ในรูปแบบของ OOP นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีเรื่องของ information hiding นะครับ ที่สามารถทำให้ method บาง method เนี่ยไม่สามารถเห็นได้จากภายนอกอย่างนี้นะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถ maintenance code ได้ดีขึ้น อย่างที่ 6 ครับก็คือว่า Go มี built-in test โปรแกรมอยู่ในตัวเองเลย แล้วก็มี built-in profiling ในตัวเองเลยนะครับทำให้เราสามารถเขียน test ได้ง่าย แล้วก็เขียน profiling ได้ง่ายนะครับ เพื่อหา bottleneck ครับว่าแอปพลิเคชันของเราเนี่ยมันมี performance bottleneck ตรงไหนนะครับ อันนี้เป็น 6 เหตุผลที่ผมเลือกภาษา Go มาพัฒนาแอปพลิเคชันนะครับ จากนั้นครับเดี๋ยว ถ้าเราคิดว่าภาษา Go เนี่ยโอเคแล้วดีแล้ว เดี๋ยวเราจะลองใช้ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาลอง run workshop เลยครับ ซึ่ง workshop ใน Basic Golang จะแบ่งเป็น 6 workshop นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ workshop ที่ 1 ก่อนเลยครับ Install Golang เดี๋ยวเราไป install Golang พร้อมๆกันก่อนเลยครับ วิธีการ run workshop ของเรานะครับ เราจะเปิดเข้าไปที่ directory ที่เราดาวน์โหลดลงมาครับ มันจะแบ่งเป็น chapter 4 chapter นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ chapter ที่ 01 Basic Golang นะครับ เริ่มต้นที่ install Golang เราเลือก แล้วก็ลาก install Golang เข้ามาที่ VS Code ครับ มันจะเปิดโปรเจกต์ใน VS Code เราคลิกที่ readme มันจะบอกลำดับวิธีการนะครับ ว่าเวิร์กช็อปนี้จะต้องทำอะไร 1 2 3 4 เวิร์กช็อปแรกนี่ง่ายๆครับ ก็คือ install Golang เริ่มต้นจากข้อ 1 ครับ install Golang โดย search Google คำว่า install Golang เดี๋ยวเราลองทำไปพร้อมๆกันครับ เข้าไปใน Google นะครับ search ว่า install Golang มันจะมี search result อันดับที่ 1 เลยครับ เข้าไปจะมีให้ดาวน์โหลด Go for Mac นะครับ ถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นก็น่าจะเป็นดาวน์โหลด Go for แต่ละแพลตฟอร์ม คลิกดาวน์โหลดครับ เลือก Save File เซฟไว้ที่ Desktop ก็ได้ครับง่ายๆ เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ จะได้ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาเป็นไฟล์ pkg กลับไปที่ Desktop นะครับ ดับเบิลคลิกไฟล์ตัวนี้ครับ ของผมมี previous version install อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไม่ install แต่ถ้าของผู้เรียนนะครับก็ install ไปจนจบนะครับ หลังจาก install จบแล้วก็กลับมาที่ readme นะครับ ตอนนี้เราดาวน์โหลดแล้วเราลงเรียบร้อยแล้ว ข้อ 3 ครับ after install open terminal ครับ แล้วก็ run command นะครับ เพื่อ proof ว่า Go ได้ install ไว้เรียบร้อยแล้ว เราสามารถ open terminal ก็คือว่าเปิดตัว terminal ครับ จาก VS Code ได้เลยนะครับ โดยการที่เราถ้าเป็นเมนูก็คือ view นะครับ แล้วก็ terminal แต่ว่าถ้าเป็น shortcut ก็คือ control ครับ แล้วก็ตัวหนอน จะเปิด terminal ขึ้นมานะครับ เรารัน go version ครับ ถ้า go version เรามันขึ้นว่า go version อะไรก็ตามแต่ซึ่งปัจจุบันตัวนี้ของผมเป็นเวอร์ชันล่าสุด ก็คือ go 1.15.7 นะครับ ก็ถือว่าจบเวิร์กช็อปนี้เรียบร้อยแล้วครับ เวิร์กช็อปถัดไปครับ จะเป็น first program นะครับ เดี๋ยวเราจะมารัน first program กันให้ได้นะครับ กลับไปที่ตัว Finder นะครับ ตัวไฟล์ที่เราดาวน์โหลดลงมา ไปที่ 02 ครับ first program ลาก 02 first program มาที่ VS Code เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เปิด readme ก่อนเลยครับ อันนี้บอกว่าให้ clone Git ลงมา ซึ่งเรา clone Git ลงมาเรียบร้อยแล้ว ข้อต่อมาให้ดาวน์โหลด install VS Code เราทำเรียบร้อยแล้วครับ เปิด VS Code ที่ directory นี้เรียบร้อยแล้ว ข้อ 3 ครับ ยังไม่ได้ทำเปิด Terminal ครับ ใช้ Control ตัวหนอนนะครับ Control แล้วก็กดตัวหนอน จะเปิด Terminal ขึ้นมาครับ ข้อ 4 ให้ run command นะครับ command คือ go mod init นะครับ แล้วก็ชื่อของโมดูลหลัก copy ตามนี้เลยครับ go mod init automation workshop slash main เมื่อเรารันแล้วนะครับ มาดูที่ตัวไฟล์ มันจะมีไฟล์ go.mod ขึ้นมา ไฟล์ go.mod เนี่ยมันจะเป็นไฟล์ที่บอกว่าโมดูลของเราชื่อว่าอะไรนะครับ อันนี้มันแล้วแต่เราตั้งชื่อเลย ซึ่งในกรณีนี้เนี่ยผมจะตั้งชื่อว่า automation workshop slash main นะครับ แล้วบอก go version ที่เราใช้ เดี๋ยวถ้าเรามีแพ็กเกจอื่นๆที่เป็น dependency ครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาใน go.mod หลังจากได้ go.mod แล้วนะครับ เราจะพร้อมที่จะรันโปรแกรมนะครับ เราพิมพ์ go run main.go นะครับ copy go run main.go มาตรงนี้นะครับ แล้ว enter จะมีคำว่า my first program นะครับ this is from my print line มี 2 บรรทัดนี้เกิดขึ้น ถ้ามี 2 บรรทัดนี้เกิดขึ้นแสดงว่าเราได้รันโปรแกรมแรกในภาษา Go ได้เรียบร้อยแล้วครับ ยินดีด้วยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะอธิบายกันครับว่าโปรแกรมเราในภาษา Go เนี่ยทำงานยังไง คลิกเข้าไปที่ main.go นะครับ เดี๋ยวเก็บ terminal ลงไปก่อน แล้วก็เก็บ sidebar ออกไปจะได้เห็นชัดๆนะครับ ในจุดเริ่มต้นของโปรแกรมของ Go ใดๆครับ มันจะต้องมีไฟล์ที่ชื่อว่า main.go นะครับ แล้วจะอยู่ในแพ็กเกจ main จะมีข้อแพ็กเกจเสมอครับ บรรทัดแรกของไฟล์นะครับ จะบอกว่าไฟล์นั้นอยู่ในแพ็กเกจไหน ไฟล์ที่ใช้เป็นจุดทางเข้าของโปรแกรมครับ จะต้องอยู่ในแพ็กเกจ main และจะต้องมีฟังก์ชัน main อยู่นะครับ ดังนั้นเวลาที่เรา start โปรแกรม Go ครับ เวลาที่เรา run go run main.go โปรแกรมจะเริ่มต้นรันตอนในฟังก์ชัน main ตัวนี้ครับ ในฟังก์ชัน main เราจะเห็นว่ามี ฟังก์ชันที่เราเรียกตัวหนึ่งชื่อว่า fmt.println นะครับ แล้วส่งคำว่า my first program เข้าไป fmt ตัวนี้ คือชื่อของแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจคือ library ในภาษา Go ครับ fmt เนี่ยมันคือแพ็กเกจ ที่เป็น standard package built in มากับ Go อยู่แล้วนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับจัดการเกี่ยวกับการ format string การ print string ไปในคอนโซลใน terminal ในกรณีนี้เราเรียก fmt.println println เนี่ยมันเป็นคำสั่งที่ใช้ในการ print string ลงไปใน terminal ครับ ใน standard output นะครับ ดังนั้นเวลาที่เราเรียก fmt.println เราจะเห็นว่ามันจะมีคำว่า my first program ขึ้นมาแสดงใน terminal นะครับ อันนี้ก็คือ my first program ตัวนี้ เวลาที่เราต้องการใช้แพ็กเกจไหนครับ จะต้อง import แพ็กเกจนั้นเข้ามานะครับ การ import package นะครับ มันจะใช้ syntax ตัวนี้ครับ จะอยู่ที่ตรงหัวของไฟล์เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะเขียนว่า import วงเล็บเปิด วงเล็บปิด แล้วข้างในจะเป็น double quote ครับครอบแพ็กเกจที่เราต้องการ import เข้ามา ในกรณีที่เรา import package fmt ตรงนี้ก็จะเป็น double quote fmt เรื่องของการ import นะครับ VS Code อ่ะจะจัดการให้เรานะครับ โดยการที่สมมติว่าถ้าเราลบออกไป ลบโค้ดตรงนี้ไป VS Code จะ remove import package นั้นออกให้โดยอัตโนมัติ ถ้าเราเรียกกลับมาครับ สมมติว่าถ้าเราพิมพ์เขียนโปรแกรม fmt.println VS Code จะ help ให้นะครับ แล้วก็จะ import package ให้โดยอัตโนมัตินะครับ ดังนั้นเราไม่ต้องกังวลเรื่อง import หรือว่าเอาแพ็กเกจออกจาก import ถ้า VS Code ของใครครับไม่ได้ import โดยอัตโนมัตินะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังไม่ได้ลง ปลั๊กอินที่จำเป็นต้องใช้ใน VS Code ที่ทำงานกับ Go นะครับ ซึ่งปลั๊กอินนะครับ เดี๋ยวเราลอง search ดูก็ได้ครับ จริงๆแล้วผมมีลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ extension ครับ ใน Go มันจะเป็น extension ใน VS Code มันจะใช้คำว่า extension แล้วลอง search ว่า Go ดูนะครับ เนี่ยครับ เราก็ลงแพ็กเกจ extension ของ Go ใน VS Code ซึ่งปกติแล้วเวลาถ้าเราเปิดโปรแกรม Go ไฟล์ครั้งแรกเนี่ย เดี๋ยวมันจะถามขึ้นมาเองครับว่าจำเป็นต้องลงโปรแกรมที่เป็น extension ภาษา Go เรากดโอเคไปตรงนี้จนสุดท้ายครับ มันจะให้ restart VS Code ที่หนึ่งกลับมา มันก็จะมี extension ที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่ตัวโปรแกรมเรานะครับ ต่อมาครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจ standard ใช่ไหมครับ ที่มากับตัว Go อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเราต้องการสร้างแพ็กเกจเอง วิธีการต้องทำยังไง วิธีการที่เราสร้างแพ็กเกจคือว่าเราให้เราสร้าง directory ขึ้นมาในโปรแกรมครับ สมมุติว่าเราต้องการสร้างแพ็กเกจชื่อว่า formatter ของเราเอง ให้เราสร้าง directory formatter ขึ้นมาครับ แล้วเราก็ใส่ไฟล์เข้าไปใน directory formatter ในกรณีนี้ผมใส่ไฟล์ให้ชื่อว่า index นะครับ เอาไว้เก็บฟังก์ชัน แล้วผมก็ตั้งชื่อแพ็กเกจครับให้ตรงกับชื่อ directory นะครับ formatter แล้วอันนี้ก็คือแพ็กเกจ formatter ผมสามารถใส่ฟังก์ชันเข้าไปในแพ็กเกจได้ สมมติผมสร้างฟังก์ชัน myPrintLine นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน myPrintLine ต่างกันที่ m ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ ส่วน m ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับ myPrintLine สุดท้ายเนี่ย myPrintLine ตัวใหญ่เนี่ยเรียก myPrintLine ตัวเล็ก แล้ว myPrintLine ตัวเล็กก็เรียก fmt.println ง่ายๆครับ เอาแบบง่ายๆก่อนจะได้เข้าใจนะครับ เข้ากลับมาที่ main นะครับ ถ้าเกิดว่าผมพิมพ์ว่า formatter dot dot นะครับ มันจะขึ้น myPrintLine ขึ้นมานะครับ อันนี้คือ myPrintLine function ที่เราประกาศไว้ในแพ็กเกจอยู่แล้วนะครับ This is from my print line ที่ my print line ตัวนี้ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันขึ้นต้นด้วย m ตัวใหญ่นะครับ เวลาที่เราประกาศฟังก์ชันในแพ็กเกจนะครับ ถ้าเราขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ ขึ้นต้นฟังก์ชันด้วยตัวใหญ่ มันจะ Go จะ export ฟังก์ชันนั้นออกมาให้นอกแพ็กเกจโดยอัตโนมัติ ดังนั้นเนี่ย ถ้าขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ปุ๊บกดเราพิมพ์ dot ปุ๊บมันก็เลยขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ แล้วเราก็สามารถเรียกฟังก์ชันนั้นได้ แต่ถ้ามันขึ้นต้นด้วยตัวเล็กหมายความว่าฟังก์ชันนี้ครับเราจะใช้ภายในแพ็กเกจนี้เท่านั้น Go จะไม่ export ฟังก์ชันนี้ออกมานอกแพ็กเกจ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ใน main เนี่ยมันอยู่ที่แพ็กเกจ main ใช่ไหมครับ เราต้องการใช้ formatter.myPrintLine ตัวเล็ก เราจะไม่สามารถเรียกได้นะครับ มันจะขึ้นแดงๆครับ แล้วมันก็บอกว่า myPrintLine will not export เห็นไหมครับ ดังนั้นนะสิ่งนี้มันคือ information hiding ครับ เราสามารถซ่อนบางฟังก์ชันเข้าไปในแพ็กเกจได้นะครับ ถ้าเป็นฟังก์ชันที่เราตั้งใจจะใช้เฉพาะในแพ็กเกจของเรา นอกจากฟังก์ชันแล้วครับมันจะมี object อื่น ๆ อีกที่เราสามารถ export และไม่ export ได้โดยใช้สูตรเดียวกันนะครับ อย่างเช่นถ้าเราประกาศ type นะครับ type ที่ชื่อว่า citizen สมมติเราประกาศ type citizen นะครับ เป็น struct เดี๋ยวเราจะมีเวิร์กช็อปเกี่ยวกับ struct แยกต่างหากนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ก่อนว่ามันจะ export กับไม่ export เนี่ยมันดูยังไงนะครับ กับ citizen ที่เป็น C ตัวใหญ่นะครับ เวลาที่เรา export เนี่ยมันจะขึ้นเหลืองๆเนี่ยมันบอกมันต้องการให้เราคอมเมนต์ครับ citizen is the struct to represent citizen นะครับ ถ้าเราคอมเมนต์เนี่ยสีเหลืองๆมันก็จะหายไป ใน main นะครับ ตอนนี้ถ้าเราต้องการ access struct ที่ชื่อว่า citizen ตัวใหญ่ เราสามารถ access ได้นะครับ โดยการที่เราประกาศตัวแปรขึ้นมาว่า c ก็ได้ครับ c เท่ากับ and formatter dot citizen เราสามารถประกาศ citizen ขึ้นมาได้ครับ แต่ว่าเราไม่สามารถเข้าถึง citizen ตัวเล็กได้นะครับ and formatter dot citizen ตัวเล็กเราไม่สามารถเข้าถึงได้นะครับ เพราะว่าบอกว่า citizen not export by package formatter ลักษณะเดียวกันครับ ทั้งฟังก์ชันแล้วก็ทั้ง struct ทั้ง type ต่างๆ ถ้าเราพิมพ์ขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่จะ export ถ้าขึ้นต้นด้วยตัวเล็กจะไม่ export นะครับสำหรับฟังก์ชันสำหรับ Object ที่ export ภายใน Object ก็เหมือนกันครับ สมมุติว่าใน citizen ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะกระโดดเข้าไปใน citizen นะครับ วิธีการกระโดดใน VS Code ก็คือกด Command ค้างไว้ แล้วมันจะขึ้นเส้นอย่างนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปมันจะกระโดดเข้าไปที่ตัวที่เราประกาศเอาไว้นะครับ ถ้าเรามี citizen.first name นะครับ แล้ว first name เราประกาศเป็น string ถ้า first name ประกาศเป็นตัวใหญ่นะครับ กับ first name ประกาศเป็นตัวเล็ก ลักษณะนี้ก็เหมือนกันครับ first name f ตัวใหญ่ตัวนี้ครับจะถูก export และ f ตัวเล็กจะไม่ถูก export กลับมาที่ main นะครับ สมมุติว่าเราประกาศว่า fn เท่ากับ c first name สังเกตว่า c พอเรา dot ปุ๊บมันจะขึ้น first name ที่เป็น f ตัวใหญ่ แต่มันจะไม่ขึ้น first name ที่เป็น f ตัวเล็กนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถใช้ได้เพราะมันไม่ export อันนี้เป็น information hiding ระดับ struct นะครับ เราสามารถซ่อน attribute บางอย่างเอาไว้ใน struct ได้ นอกจากนั้นครับ เราก็สามารถประกาศฟังก์ชันที่เป็น method ของ struct ได้ครับ เราประกาศ type นะครับ c citizen นะครับ c citizen ตัวใหญ่ตัวนี้ ถ้าเรามีฟังก์ชันที่ชื่อว่า print id card นะครับ และฟังก์ชันที่ชื่อว่า c ใหญ่นะครับ print id card ฟังลักษณะเดียวกัน ถ้าขึ้นต้นด้วยตัวเล็กตัวนี้ ฟังก์ชันนี้จะไม่ถูก export ออกไป ถ้าขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่ฟังก์ชันนี้ถูก export กลับมาดูที่ main นะครับ ถ้าเราพิมพ์ว่า c dot อาจจะมี print id card ตัวใหญ่ครับ แต่จะไม่มี print id card ที่เป็นตัวเล็ก ต่อไปการวางไฟล์ในภาษา Go นะครับ ในภาษา Go เนี่ย ถ้าเกิดว่าคลาสฟังก์ชันต่างๆ ที่อยู่ในแพ็กเกจเดียวกันเนี่ย เราสามารถวางอยู่ในไฟล์ที่แยกกันได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราอยากให้ 2 ไฟล์นี้อยู่ที่ index.go เราสามารถสร้างอีกไฟล์หนึ่งชื่อว่า model นะครับ model.go แล้วก็เอามาเก็บ model.go เราขึ้นต้นด้วยแพ็กเกจก่อนครับ package formatter นะครับ เราสามารถย้าย citizen ตัวนี้ครับ ทั้งหมด มาไว้ที่ไฟล์ model.go ได้ นะครับ มันจะไม่มีข้อจำกัดทางด้านการแยกไฟล์นะครับ โอเคครับ อันนี้เป็น รูปแบบการวางไฟล์นะครับ แล้วก็รูปแบบของการทำ information hiding แล้วก็การสร้างแพ็กเกจ และฟังก์ชันทางเข้าของภาษา Go ครับผม กลับมาที่ readme นะครับ ก็ จบบทนี้เรียบร้อยแล้วครับ จบเวิร์กช็อปของ การ first program ของภาษา Go เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเรื่องของ variables แล้วก็ types นะครับ การประกาศตัวแปรแล้วก็ type ของตัวแปร แล้วเจอกันเวิร์กช็อปถัดไปครับ สวัสดีครับ